ก้อยกุ้งใหญ่จ้ะพี่น้องป่นกุ้งใหญ่ ปูจ้ะนี่ปูหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
นี่ที่เด็ดบักเขือลวก
ไปไม่ป้าไอ้
แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องรู้จักผักขาดบ่ มันสิเป็นรสชาๆลิ้นจักหน่อยเด้ อันนี้ผักหนอกจ้ะ
ฟาด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอา
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้าสาวขอนแก่นพากินมาแล้วจ้ามื้อนี้มากินข้าวทงคือเก่าพี่น้อง นี่ละเมนูก้อยกุ้งจ้า มามากินข้าวนำกันจ้า
เกินนี่แล้วตี
ยกเว้นหนู หนูไม่โดนตี
เกินนี่แล้วตีนะกูมู
ไปนั่งกับหมูผู้ใหญ่ซะแล้ว กูก็ย่านไปกินเหล้ากินยา
แดด
สมัยเด็กหน่อยบ่ดื้อเด้อบ่ถืกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตีจักเที่ยถืกแต่แม่ตี
น้ำเขาซะแล้ว กินเหล้ากินยาน้ำเขากัน เอิ้นมาบ่มาก็ใส่ เหล้าได้แสกับ เออหลงทีบหลงแดนมาแล้วเว้ย
แต่มันโพดเป็นนี่ไอ้ถือตีหลายเทียแล้ว
ช่วงนี้เว้าความเก่าความหลังจ้าพี่น้อง <laughs>
ปีเนี้ย
ลูกหลานเว้ายาก
ปีกะทีแรก
ใหญ่นี่สามเทียเลยนี่ตี
จักตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาวันบ่เคยถูกตีจักเที่ยเคยถูกแต่แม่ตี
อ่ะโอ้
แม่ตีก็บ่ตีแรงดอกตีฮอด <laughs> รุนแรง
งาบักขามมันเป็นย่อยตัดไว้ สี่หามือมัน
ยืนให้ตีซะแท้บัดบ่ตีเด้อล่ะ จักหยังเนาะจั่งใดจั่งสิมาตีเราเนาะประสาไปเล่นค่ำซื่อๆก็สิมาตีโอ้มันบ่แม่นดอก
คำมันนั่นเขาเฮียน
บ้านนี้ก็
เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้แฮ่งเป็นตาย้านไปทั่วทีปทั่วแดน สมัยแต่กี้ไปเล่นค่ำซื่อๆก็ถูกตี
อีแอมก็ตีบัน อีแอมก็ บอกเมาแกล้งมันบันเขาเดต่ออยู่ห่มขามจะเห็นอยู่ห่มขาม ให้เท่าได้อย่างอื่นให้เท่าได้อย่างอื่นบักเมาแกล้งมัน ว่า อีนี่มันจะมาให้โดนไหนนั่นแท้ เอิ้นมากกับว่ามา จับแขนได้กันลากมากับแสไม่คัดม่อนแล้วพด
ตีหลาน แกล้งอิหยังเขาแกล้งอิหยังกัน
มันเอิ้นแล้วมันก็ให้มันก็เป็นคนให้
หนูคือสิบ่ให้ง่ายจั่งซั้นดอกติ
ไอ้คู่แก้วคู่กัน
แม่นบ่
บ่มันแต่ได้ย่องบ้าน
มึงคือกันล่ะ
บ่มีให้เด้อรุ่นนี้
มึงคือกันล่ะตะกี้
ว่าเป็นกระได้ย่อง
อันนั้นไปใส่ตึ๊กนึกตึ๊กนึก
บัตรประชาชนเลย
บัตรประชาชน
เรียนลูกคน
สำเนาถูกต้องติล่ะ
เหียนเหียนด้วยกันส่งผม
ให้กำลังใจแม่แม่ขนาดก็ว่า มันเข้ามาสั
ก็เลยว่าประมาณซื่อๆก็บ่ไกลปานนั้นดอกยังประมาณซื่อๆ
ถั่วแห่ มันมีแจ่วเนาะ บ่มีแจ่วบองบ่ได้ตำแจ่วบองกินกับบักถั่วแห่แหม บักถั่วแห่สีม่วง
กับ สวยมันตักมากขึ้นเบิดเจียงเลย
เอาก็เอาไปส่งอยู่เด้
จังหวะ
นั่งตักไปส่งอยู่
ถ้ามันไม่ไหว
มันบ่ทันกินข้าวหั่นติ
บัว
บ้านหยังถึงตั้งได้ให้
ความสิกิน
กำลังกินที่เป็นแหนได้ต้นสองต้นนี่แหละ
ที่แรกอีหนถาม
คันอยู่พี่นี่คันเรียนนี่ก็เลยว่าพ่อเฒ่าได้ล่ะ สิมาหาเงินถงเงินถัง ยัดสอบไปส่งลูกส่งเต้าเรียน มันลำบากคันไปอยู่พุ่นนี่เรียนก็คือเรียนฟรีมีเงินเดือนพร้อมแม่นบ่
อืม
ก็เลยว่าเรียนเอาอยู่พุ่นซะก่อน มันบ่นั่นดอก เรียนจบแล้วจังมา เพราะว่า อยู่พุ่นรัฐบาลเขาซอยนะเรียนก็เรียนฟรีเงินเดือนก็มี
มันหมด อีกนิดเดียวเอง
ทางเฮานี่มีแต่สิหาเงิน
เออมีแต่หาเงินอัดอย่างเดียว
สอบปุ๋ยมัดปากคนแล้ว ไปให้มันจังสิจบมันว่า
ตำเองเผ็ดเองอะ แล้วแต่
ก็เลยว่าอยู่เรียนเอาอยู่ซะก่อน
แม่นแม่นแม่น
ให้มันมีความรู้ อยู่พุ่น ก็พอดีกับสถานการณ์โควิดนี่แหละก็เลย
อืม
มายากจักหน่อยก็เลยว่าบ่ต้องมาดอกว่าเรียนโลด
ตอนนึงนั่งแอมเขียน <coughs> เบอร์โทรไว้ให้ ว่าไปขอเบอร์โทรอันนี้อันเนี้ยเพิ่นนะว่า ตอนนั้น บ้านนี่ ถามมันน้าน้อยกับอัน น้าพร เอาจังไดจังบ่มีเบอร์โทรกันว่าหั่นว่า
ใช่
เอ้ยแอมมันอยากได้เบอร์โทรอันนี้
เอาอยู่
มันบอกคอยไปอัน
กับพ่อกับแม่เขาพุ่นมันจังเบอร์โทรมันมีเบิด
น้ำเจ้า
เอาอิ่มแล้วบัดพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสวัสดีจ้า